จังน้อยนี่มืดนี่เราออกหาแสงเราออกแสงแล้วได้นี่ ตัวนี้แสงออก
แสงลบแสงลบมืดดี เบิ่งนี่ค่ะเป็นตาย่านระวังเด้อเธอเอ้ยผู้ใดสวยบ่ได้ได้งาบอย่างเดียวแล้ววะ
บ่เนี่ยมาใหญ่บ่เนี่ย
นั่งนกพะงาบเนาะ
นกปะงาบ พ่อถึงใจแล้วงาบเลย แล้วพ่อผู้ชายบ่ได้แล้ว
เพราะเราไปกวนไปกวนอยู่โรงพยาบาลแต่เช้าแล้วถือลำโพงไป เปิดเพลงเต้นเลยเพิ่น
ย
ไอ้
วันนี้เป็นช่องของ
นี่เปีย เอาพอนะ
น้องทองเพชรด้วยนะคะแม่แม่สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
จะปีป่ะ พอจะปีมิว
จะสี่ขวบธันวานี้
สี่ขวบ
ไม่เห็นจะโตเลยสี่ขวบ
แข็งแล้วแข็งแล้วปล่อยเลยแล้ว
แสงออก
โอ้แสงสายหยาว่าสั่นแสงบ่ออก
เสียงใครหยาติวันนี้
เสียงใครอย่าง
สู้ๆเด้อแสงไม่แสง
แสงพอออกมูนี่แสงขายหยา
มื้อนี้แสงบ่ออกแสงสายหยา
แสงใครหยาค่ะ หยอกคุณยายค่ะหยอกคุณยายเด้อค่ะมื้อนี้
สวัสดีแม่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ
ได้ยินบ่ค่ะแม่แม่ผู้ใดสงสารแสงซื้อหญ้าใส่แสงให้เด้อว่าซั่น
ข้างอุ้มบุญน้องเนเปียนะคะ น้องเนเปียแล้วก็ พี่ปีใหม่นะโม
ถอยนี่เปียถอย ถอย
โอ้โถยว่าสั่น <laughs>
ถอยไป
ขอให้เนเปียถอยเขาบ่ได้ให้พี่ปีถอยพี่ปีถอยไป
ลูกเพิ่นซื้อจะได้ก่อนซื้อพอดสิ
แม่นแล้วว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
หยัง
นั่นนะมันยึดกินอยู่นี่ล่ะ
น้องพอดหรือน้องหยังแม่นบ่
ฮะยายสม ลูกเพิ่นซื้ออย่างก่อนนั้น
น้องพอด
แม่หนึ่งยังไม่ยากน้ำแสงเด้อ
น้องพอด โอ้ แสงบอกแสงขายหยา
เอาลังเพิ่งเอางาบงาบแบบใด
น้องพอดขี่ค่ะ น้องพอด
โอ้ยบุญนั่งนพงาบอย่าไปไกลเด้อค่ะแม่
เนเปียนะคะ นั่งนพงาบจังหน่อยนี่เราจะออกแสงถอดหัวพร้อม
แล้วงาบหลายยายปากแดงแล้วหลาย
ปากแดง
ข่อยย่านเนี่ย
ทรงคือแต่เนาะ
เด้ข่อยสิฝันหลายบ่ล่ะหือ
ครับ
บ่มื้อนี้วันอีหยังก็วันพระใหญ่นำมัน
โอ้ยแม่นมื้อนี้วันพระเด้
คนน้อยน่ารักจัง ขี่น้องเนเปียจ้า น่ารักค่ะน้องพอด เพิ่นมักสร้างมักขี่พูด
ลูกเอ้ยไปโรงเรียนก็ได้ขี่สร้างเด้อนี่
ห้องขืนตะคี ห้องขี่ตะสร้าง
มือใดคันบ่ได้ขึ้นสร้างไปโรงเรียนบ่ไปค่ะน้องพอดนี่
บ่อยากขี่ได้ตัวหน่อยเพิ่นว่าให้ว่าขี่น้ำหวยเนี่ยบ่ขี่ดอกเพิ่นว่า
ต้องได้ขี่สร้างไปส่ง เออ
สร้างเพื่อกันนิ่งๆของเฮายังคือจังมาดีกะโหลก
เป็นพี่ปีก็แม่ล่ะ
ฮะ
คือกันล่ะบ่ฮู้นิ่งดอกค่ะ
คือมาดีกะโหลกนี่ของเฮา
แม่อะไร นะนี่เพิ่นซื้อหยังนี่ยายสั่ง
ได้ไปดึงชุดนี้เปียลงมาฟัง
ใส่ยังไงนี่แม่ ซื้ออหย่างนอลืมจ่อย
เอียง
พ่อใหญ่
สาธุค่ะไม่
ลุงสร้างเจ้าซื้ออหย่าง อ๋อซื้อแป้ง
แป้งโอ้นี่แป้งตัวใหญ่ค่ะว่าแม่นแป้งตัวน้อย
<laughs>
สาวแป้งนะคะนี่แม่แป้งไม่ใช่สาวแป้ง มีน้องนโมมาลอยกระทงกับเพื่อนๆที่บ้านรถไทยค่ะแม่เจี๊ยบ
เร็วๆมันมีคน ตาม ตามล่าอีหน้าหนอน
หัวไหน
ชื่อหนังชื่อหนัง
หนังฉายาเนี่ย
ตอนนี้กำลังจะ
ตามล่าอีหน้าหนอนว่าซั่น
ฉายาอหย่างก่อน
ตามล่าอีหน้าหนอน
เอา
เติมปากแดงเนี่ยไปยัง
ดอกไม้ข่อยหายอันนึงนี่มันหายไปไสนี่
ฮะคือว่าเติมปากแดงให้แล้วนี่
ตาม อ๋อตามตา
ของคุณ
แล้วฟาว
มหาดาราเนาะ
ทานได้ทุกเชือก
อะตามตามหาใครนะตามหาดารา
ตามหนังภาพยนตร์เรื่องตามล่าอีหน้าหนอน
ตามหาอีหน้านอน
นะคะ ไม่ได้
ครับชิมเบิงชิมเบิง
ทานได้ทุกเชือกนะคะ ทานที่นี่ไม่ต้องหอบไปบ้านเด้อ
ขอบ
ห้ามหอบไปบ้านว่าสัน
ขอบคุณครับขอบคุณครั
รับไปแล้ว
บ
เสียงบอกว่าห้ามหอบไปบ้านเด้อนั่งนพงาว่าสันห้ามหอบเด้อว่าสันเสียงว่า
เอ้ยนกพงามก็มีแหม่
นกพะงาบหรือนกกวัก
แผงขายยาค่ะแผงขายยา
อีกอย่างน้อยก็สิถอดหัวแล้วจักน้อยคำมานี่ถอดแท้ละหัว
โอ้คือเนาะ
บอกกันม่วนๆพอได้หัวกันนี่ บ่หยอกกันก็บ่ได้หัวกันนี่
สวัสดีค่ะ แม่แม่
ฮะ
ที่เข้ามานะคะ
แม่นคนเฝ้ากระทงเพิ่นตัวนั้น
โอ้คือดีแต่ว่า
คนเฝ้ากระทงยายบัวลอยยันกระทงหาย
พอกระทงดีแต่ว่า
ต้องยืนเฝ้าค่ะ
เอาของยายบัวลอยบ่ตัวนั้น
แม่นเจ้ากระเบื้องกระตาแล้วเนี่ยเป็นหยังล่ะ ยายเรามาเราต้องพกกระตามา
อุ้มบุญ
ใจเย็นๆไม่เขียว
นำ
อุ้มบุญเนเปียน้องอย่างปี
สั่งเพิ่มอยู่ค่ะนี่
ปีใหม่
ใหม่น้องตาย
ปีใหม่
ปีใหม่
โอ้ย
น้องนโม
บ่ฮู้ว่ากรรมการสิให้ผู้ใดเป็นนางนพมาศถ้าผู้ใดได้เป็นละขึ้นกระทงแล้วเด้อ
คือกระทบตัวไหนล่ะ
อย่าลอยเกินเที่ยงคืนเด้อ มันจะเป็นลอยอังคาร
โอ้
มื้อนี้วันจันทร์
แม่นแม่นแล้ว
ว่าขยันเพิ่นนอนไหลนั่งนพงาบ
เนเปียคือพวกงาม
ว่ามื้อนี้วันพระนำ
เฮ้ย มื้อนี้วันศีลเด้อมื้อนี้วันศีล
แม่นมื้อนี้วันศีล
ข่อยย่านแสงออกอยู่คันว่าวันศิลนี่
แสงออก
เออแสงออกแท้วันศิลนี่
ฮะ
ศิลใดก็แสงออกยามนั้นแหม
เราย่านแสงออกว่าซั่นวันศีล
ได้แต่ ห้าม
ผู้ใดเห็นเงินหล่นเนาะหมองขายกระทง
บ่แม่นเงินข่อยติ คือสิบ่
ดอกไม้ข่อยหายสองดอกแล้วได้นี่บ่ทันได้ลอยง่าย
บ่หล่นดอก
สี่ค่ะค่ะ เออเงินผู้ใดหล่นมองอันนั้น
หล่นตรงไหน โอ้สิให้ไปเดินประกวดนำ
โอ้ยเดินประกวดอีกเอา บ่ บ่กรรมการติว่าท่านให้ประกวดเอาว่าท่านให้
ท่านให้คะแนนให้น้องมาเดิน
ใส่กรรมการเพิ่นอยู่หม้องใดล่ะ
ยังยัง
แม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบสั่งใส่เอ็ดบ่แม่นบ่คะนี่
เสียงยังดังทำมันนี่
ต้องผิดอีกบ่คะ
โอ้ยแม่เปียบ่ต้องไปป้อนพี่ดอกลูกพี่กินเองได้อยู่
แม่เจี๊ยบสั่งใส่เอสบ่แม่นบ่คะนี่
โอ้แม่นตีผมบ่ ถ้ามีเลขเก้าก็คุยกันผมเด้อ มันตีผมล้นหมอ ถ้าไม่มีเลขเก้าก็ไม่ใช่ ว่าเพิ่นให้มันนั่นผมแล้วเอาใส่ถุงมันล้นนั่นน่ะ
เงินมากอยู่ว่าซั่นว่า
ตอนมันล้นวะ
แม่เจี๊ยบสั่งเอสถุงหนึ่งเจี๊ยบถุงหนึ่งโอ้ยอยู่แล้วกัน
นั่นข่อยว่าแล้วแสงสิออกฤทธิ์ก่อนเจ้าเห็นบ่แสงออกฤทธิ์ก่อนเจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งมาให้ใหม่ค่ะแม่เจี๊ยบบ่เป็นหยังเด้อค่ะแม่เจี๊ยบกำไรให้
เออ แสงออกฤทธิ์แล้ว
เจ้าเอากระทงเอามาใกล้ๆเนี่ยมาถ่ายน้ำเนี่ยเร็วๆๆถ่ายกระทงเอาน้ำเนี่ยเอาไฟมาไฟ
อันเด้บอกแม่
บ่ยานลูกสาวคั่วกินอีกที
แม่ใส่กระทงมาแล้วบาท
เอามาเปิดไฟเอามาเปิดไฟ
โอ้มีไฟน้ำ
มันเริ่มสิมืดแล้ว
เมื่อได้ออกเริ่มออกแสงแล้ว
บอกเสียง
แสงก็จะออก
อืม
คุณได้เสียงใส่กระทงมา
ไว้ไว้นี่
โอ้
มายายแสงเปิดไฟ
โอ้เปิดไฟมาสั่น
ผมมีเอาไว้ไฟแล้วผม
อี
มีไฟนะบ่ ยามลอยเนี่ยก็ใส่ลงไปเลยบ่ เอาไฟออกก่อน
ยำร้อยกระดำลงเลย
นี่มันจะบอกไฟ
เอาจุ่มน้ำตัวละเย็นเนี่ยตัวนั้นกระทบกับร้อยไป
รถเข็นกันร้อยพร้อม
ถ้ามีอย่างได้ใส่เลย
ดูไกลๆปี้เหมือนเสียแป้ง ไอ้ปี้เนี่ยเหมือนเสียแป้งเหมือนเสียนกโอ้เหมือนกำนันนก
สวยไม่แบ่งใครค่ะแมนแมนค่ะพี่เหมียว
หน้าตา หน้าตาเป็นอาชญากรรมไปแล้ว
พม่าตีว่าซั่น
สวยอยู่ผู้เดียวเฮ็ดเองบ่
ใส่ แม่บุ๋มเพิ่นเฮ็ดมา
เออเพิ่นเฮ็ดมาเองเลยนะเพิ่นเฮ็ดเองเลยนะ
อืม บ่เพิ่นก็ให้อันพี่สะใภ้เพิ่นเฮ็ดให้
เป็นนางนพมาศไหมจ้านี่พ่ออูดเป็นนางนพงาบค่ะแม่เจี๊ยบ
<laughs>
งาบงาบ
จักหน่อยเราก็สิออกแสง <laughs> ปากแดงเราหายเราไปกินลาบเลียดมา
แล้วงาบหลายแล้วเมื่อยแล้วแล้วงาบหลายแล้วเมื่อยแล้ว
มื้อนี้วันพระนำเด้อเจ้าเอ้ย
นี่มันพาแล้วออกล่าค่ะพ่อใหญ่อูด
วันพระแล้วสิออกแสงน่ะเท่านี้
นะครับ แล้วก็พี่น้องชาวช้างนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ กระผมก็ขอขอบพระคุณพวกเราทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานวันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ
วันเพ็ญ
สิบห้าค่ำเดือนสิบสองก็คือวันลอยกระทงนะครับ
เดือนสิบสองเขาจะได้ร้องเพลงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เขายุคใหม่เหรอเขาบ่มีหรือว่าเพลงอันนั้น
วันนี้เรามีการประกวดนะครับ
มีได้ล่ะเพลงนี้
น้องช้างนะครับแฟนซีนะครับ ก็แบ่ง การประกวดเป็นหนึ่งความคิดสร้าง สอง การแต่งกายนะครับสาม ความสามารถนะครับ ก็จะชิง
<laughs>
สามารถอีหยังล่ะเฮา
รางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งสองสามและรางวัลชมเชยอีกสองรางวัลนะครับส่วนรางวัลนี้นะครับ
สามารถ
สามารถติดหมู
ได้จากแม่แม่
อยู่ในใจเสมอค่ะยังวันอยู่ในใจเสมอ
เอฟซีต่างๆนะครับ
มันอยู่น้ำกันมันเลยติดกันนะเสา
ก็ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็กระผมขอเปิดกิจกรรมวันลอยกระทง
หมกหอมมันอยู่น้ำกันสามโมง
สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
อืม อืม
ค่ะลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะ
แสงเริ่มออกแสงแล้วนะ <laughs>
ให้คณะกรรมการนะคะได้ยลโฉมช้างแต่ละเชือกนะคะเราจะเริ่มประกวดกันเร็วหน่อยเนื่องจากว่าคณะกรรมการเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่าท่านจะจำเหลือเกินนะคะท่านเลยจะประกวดนะคะตอนนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้คะแนนผิดคะแนน
กรรมการ
แมนอยู่
ถูก
แมนแมนมัน
ตอนนี้นะคะ
หามองมานี่ก็มืดเลยเด้มันหน้าหนาว
อืม
หน้าป้าย
เอาอีกแล้วข่อย
เชือกแรกนะคะเดี๋ยวให้เดินมาอยู่ที่ทางหน้าป้ายนะคะมาหน้าคณะกรรมการนะคะเชือกแรกนะคะ
คอมเมนต์บ่มีอีกแล้วแม่แม่เบิ่งซื่อๆบ่เมนจักหน่อย
เชือกที่หนึ่งครับ พังบัวบานครับ
ลาย
เอ้ยพายบัวบานครับ
โอ้พังพังบัวบานมาซั่น
เชือกแรกนะคะพลายบัวบานค่ะเชิญเดินมาหน้าคณะกรรมการเลยค่ะ
ไปไปเฮาไปเบิ่งอันช่าง
และให้เชือกอื่นขยับถอยหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้เชือกที่เรียกชื่อนะคะเข้ามาด้านหน้านะคะ
ถอยถอย
เดินเข้ามาเลย
<laughs>
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแฟนคลับพลายบัวบานนะคะ
ยายแสงมาเชียร์ลูกชายเพิ่น
เฮ้ย มาออกหน้าออกตาแท้ไม่ใช่แสง
ประกวดความสวยงามความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความสามารถนะคะมีความสามารถอะไรบ้างคะ
ย่างกินอย่างเดียว
โชว์ได้เลยนะคะความ
โชว์อย่างเดียว
สามารถนะคะ
ความสามารถยังโชว์อย่างเดียว
ยังช่วยอย่างเดียวบ่นี่
โชว์ความสามารถของช้างนะคะไม่ใช่ของพลานนะคะความสามารถของช้างนะคะ
อ่ะเต้นโชว์แน่เต้นโชว์แน่อยู่ข้างล่างเอาย่างย่างตัดรถนั่นแหม อ่าซ้ำนี่ก็รอแล้ว
สามารถทำอะไร
เออ ดูคุณยายแสงนะคะ ออกหน้าออกตาแท้
ข่อยนอกแล้วปัจจุบันลูกชายข่อยนอก
กินเงินเดือนลูกชายต้องเชียร์ลูกชาย
เออแล้วเธอ
เสียงออกไล่เร็วเสียงออกไล่เร็ว
โอ้โหดูครับโอ้โหเอาอย่างเดียวเอาอย่างแรงเลยนะครับเชียร์อย่างเต็มที่
พายบัวบานนะครับ
ต่อไป
สู้ก็อย่าเกินไปหลายสู้
บ่มีหมูหยอกก็สิหยอกยาย
ชุดแรกมากเลย
ชุดแรกมากเลยค่ะเป็น อะไรที่บินได้นะคะ
เขาเนี่ยมายืนไหนตรงนี้เลย
มีน้ำมีลำของตัวเองด้วยมีคิ้วด้วยนะคะมีปีกด้วย
แซวแซวแซวยายแสงนะคะ เออ
ความสามารถ
ใช่ค่ะนี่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 
อ่ะเดินเดินโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
คุณยายรู้สึกว่าคุณยายออกหน้าออกตานะคะ
โอ้ย กินเงินเดือน
พิเศษนี่คืออะไรคะ
เป็นเป็นหยังล่ะเป็นหยัง
ความสามารถพิเศษ
เอ้ย
บิน
แก่แล้วกูจะเชียร์ได้กี่ปี
ความสามารถพิเศษ
น้องเก่งมาก
เสร็จแล้ว
มาหรือเปล่านะคะ ถ้าหนูเอ่ยชื่อผิด
ความสามารถคือเตะเก่งค่ะ
ใช่ค่ะค่ะแสงค่ะไม่พอคุณยายน่ารักมากเลยนะคะ
เชือกต่อไป พังชื่นใจค่ะ
คุณยายน่ารัก
ยายอย่าเพิ่งไปลูกเจ้าบุท่านเหมือน ให้รุ่นตีกันแล้วแท้ดิ
เอาความสามารถ
พูดนะ
โชว์ตัว
ชุดสีเหลืองครับ
เดิน
สีชมพู
เอายายอันนี้สามารถอะไรยาย
คณะกรรมการ
ยาย
เดิน
อ่าลูกค่อยอารมณ์ไม่ดีวันนี้
ลูก ไม่ลูกลูกได้ดังใจมายาย
วันนี้อารมณ์ลูกสาวค่อยอารมณ์ไม่ดี
มีความช้างนะคะเดินโชว์กรรมการด้วยค่ะ โอ้โห กระโดด
คอยคอยว่าว่าแม่เป็นซุมือติเงินสั่งก็เป็นซุมืออยู่
ขอบคุณค่ะ เชือกถัดไปนะคะ พังเนเปียค่ะ หรือน้องภูทอง
ใส่ละ
เป็นตัวเล็กเลยนะคะ
ใส่ละกองเชียร์กองเชียร์อยู่ใส่ละ
คณะกรรมการจับแล้วเป็นตัวเล็กนะคะ
น้องเนเปียนะคะ
ผ้านี่ชุดผ้าไหมสวยงามเลยนะคะ พังเนเปีย
ผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมนะคะ
ความสามารถอะไรคะเนเปีย
โอ้ยสามารถยังได้มาเนี่ย
เออ เราไม่รู้นะคะเราเชียร์หมดทุกเชือก ใช่ได้ก็ดีใจนะไม่ได้ว่ากัน
ผู้ใดใดก็ดีใจนำนะคะ ทางทอง
เร็ วใส่ฟังทอง
ใช่ล่ะ
ได้รางวัลตรงนี้นะคะ
ควรตุ้ยบอกควรตุ้ย
เออ ไปทำไมกองเชียร์ก็มาไปเชียร์ยายแสงแล้วไปเชียร์ได้ละ
ไปเชี่ยแต่แม่ของเชี่ยแม่
อันนี้ของบ้านในเปียนะคะ
ครอบครัวน้องในเปียนะคะ น้องช้างครอบครัวน้องในเปีย
เอ อ กรรมการอยู่พี่กรรมการอยู่พี่
กินหญ้าอย่างเดียว ไม่ทำไมสามารถควานใช่ไหมคะ อ๋อ ช้างกินหญ้าอย่างเดียวนะคะ แม่บอกกินหญ้าเก่ง โอ้
ขอบคุณครับ
ต่อไปขอบคุณค่ะ ต่อไปเชือกที่หกแล้วนะคะ พังจันเพนค่ะ
ใส่ตัวไหน
พี่ตัวใหญ่เพิ่นพี่
เห็นปะปาดเจ้ามาเหมือนเฮียนเลยสิ
ตัวใหญ่ ขาดอยู่ตัวนึง
พังจันเพนนะคะพัง
คันคันแม่นว่าควานเพิ่นควบนี่เพิ่นเอามาเบิดเด้
เดินโชว์คณะกรรมการรอบหนึ่งนะคะ
วนหน่อยวนหน่อย ป้าวนหน่อย
วนรอบหนึ่ง
เออ
วนหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
หมุนตัวหมุนตัวสวยๆหมุนสวยๆ
โชว์โชว์เส้นทางรอบหนึ่งเผื่อเผื่อคณะกรรมการ
เราต้องหมุนตัวด้วยนะคะเราเข้ามายางแบบเขาก็ต้องหมุนตัวนะมาเนาะเออ เออ
พังจันเพน
กินแล้วกันนอน
มี มีแล้วก็นอน กินหญ้าอย่างเดียว โอเคขอบคุณค่ะ
น้องชุดบาสเก่งนะคะ
เชือกต่อไปลำดับที่เจ็ด
เพิ่งมานะครับได้ที่หนึ่งเลย
พลายมิ่งมงคล
ใส่ละมิง ใส่มิง เอาหมุนโตหมุนโตก่อนเด้อเข้ามาแล้วก็หมุนโตแน่ หมุน
มากับ ชุดผ้าไหมหลายสีนะครับ
ความสามารถพิเศษลูก
โชว์ความสามารถครับ
ความสามารถพิเศษ
เออเออเออ
ขอคะแนนหน่อยครับกรรมการขอคะแนนหน่อยคร
โอั
บ้
อ้อนอ้อนอ้อนขอคะแนนถึงที่เลย
อ้อนขอคะแนนถึงที่เลยนะ
เออ
ท้องท้องมาพี่ท้อง
เก่งมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เชือกต่อไป พังอรไทย
เกินหน้าเกินตาพลวะฮะเกินหน้าเกินตาเด้อจะออกหน้าออกหน้าถอยถอย
มาอีกแล้ว
เอาหมุนโตแน่หมุนโตแน่ หมุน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  ยืมในเด้อยืมในเด้อจะไปตัดหญ้า ถ้าเจ้าประกวดแล้วยืมในเด้อจะไปตัดหญ้า
เอาความสามารถพิเศษมาอะไรบ้างคะน้องอรไทย
เต้นหน่อยลูกเต้นหน่อยลูก
เต้นเอ้ยคักเนาะคักเนาะคักเนาะ
เต้นนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะน้องอรไทยนะคะก็เป็นศิลปินนะคะว่าสวยงามมาก
ความสามารถ
ใส่ตูดใส่ตูดลูกใส่ตูดหน่อยลูกใส่
มากๆเลยครับสำหรับน้องอรไทยนะครับ โอเคขอบคุณครับ
โอ้ยของเราตามมาค่ะ
โชว์อะไรอีก มาขี้ใส่ มาขี้ใส่เวทีประกวดเลยเหรอ
ใส่ตูดหน่อยสิ
ไม่วิ่งมาถึงแล้วนะครับ
และเชือกถัดไปนะคะ
ท้องท้องท้องออกเด้อนางแบบเขา
ใส่ตูดก่อนไปด้วย
เชือก โชว์ยังไม่จบโชว์ยังไม่จบ
มวนมวนน้ำกันพี่น้อง
เอ๊ะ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 
อ่า น้องนโมทำอะไร
อ่า
ไปใส่ดอกแล้วมันจะต้องคอยเดี๋ยวละ
เสียงแข็งแล้ว นะโมมาแล้วนะโมมาแล้ว
เอารู้สึกพูดหน่อยครับเป็นคน
เพิ่งเอาเติมตัวมาปะแป้งหน้าขาวเลย
เปิดแป้ง เปิดแป้ง
แป้งเบิดป๋องหนึ่งเอาสวัสดีค่ะ
ให้คณะกรรมการ
เออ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 
หมุนตัวไม่ได้นะกรรมการ
โอ้นี่
เออเออ
สาว สวยครับ มาพร้อมกับชุดลายไทยนะครับ
เอาหมุนโตแน่หมุนโตแน่
หมุนหมุนหมุนตัวโชว์
โยกอย่างเดียวนะครับ
ขอแสดงความสามารถอย่างเดียวได้ไหมไม่หมุนตัวได้ไหมกรรมการ
ความสามารถรอบด้านเช่นกัน
นะโมน้อยนะโมน้อย
เชือกถัดไป
กองเชียร์ทั้งนอกรู้สึกว่ากรีดการแฮะ
เชือกที่สิบนะคะ พังปีใหม่ค่ะ
หัวข่อยได้ยินซื้อบ่ล่ะ
พังปีใหม่
ฮะ
หัวข่อยได้ยินซื้อบ่ล่ะ
ย่านผัวไม่ได้ยินซื้อ
เสียเยอะมากเลย
ไหนเนาะ
อยู่
บ้านบ้านอยู่ไกล
บ้านอยู่ไกลค่ะ
บ้านอยู่ไกลพังปีใหม่
อ่ะกินหน่อยกินหน่อย เอาไปสวัสดีจะได้ไก่แท้
เดินทางไหน
เอาหมุนโตหมุนโตหมุนโตสวยๆ
เจ้ามายังเหรอ
เอา
กลับมาก่อนมาแสดงความสามารถก่อน
ข่อยม่วนเนาะ บ่ฮู้ละข่อยม่วน
ใจแตกบ่มวนติ
เออได้บ่ได้ก็สร้างข่อยม่วน
อย่างเดียว
อ๋อเต้น
เฮ้ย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 
ปีใหม่นะทางนี้ปีใหม่กรรมการทางนี้ ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเมื่อย
เมื่อยตัวละเนาะ
เก่งมาก
น้ำบักน้ำเพิ่นมีบ่ล่ะแถวนี้
เก่งมากลูก เก่งมากลูก สะพายเก่งมาก ได้ละโอ้ยลูกข่อยสิโอ้ยลูกข่อยมาตัว
สาวเซ็กซี่มาแล้ว
ลูกสาวแม่ค่ะ
ลูกสาวข่อยมาแล้ว
ยายแสง
เขาไม่ได้ประกาศสิ
ขอไปประชันให้หน่อย
นี่เขาไม่ได้ประกาศนะ
ขอไปประชันชุดกับ
เอาข่อยส แม่ตาได้รางวัลมาละเขาว่าเขาว่าได้ประกาศ
กรรมการอยู่ทางนี้
เขาเป็นไม่ใช่แสงมาได้ยิน เบิ่งลูกชายเพิ่น ข่อยมาสามแล้วนะข่อยมาสามแล้วนะ
ช้างสวยมากเลยค่ะ ความสามารถพิเศษค่ะความสามารถพิเศษ ขอบคุณค่ะเชือกถัดไป
ลูกคอยลูกคอย
อันนี้เดินมาไกล เดินมาไกล
อยู่ใกล้บ้าน
กว่าจะมาถึงสนามนะคะ กว่าจะมาถึงเวที
ผู้ใด
คุณยายเดินช้าๆก็ได้ค่ะคุณยาย
กินหน่อยกินหน่อย
ยายเซ็กซี่มากนะคะคุณยายเซ็กซี่มาก
คุณยายเราบ่หนาวค่ะ
คุณยายเซ็กซี่มากเลยนะคะ
ยังล่ะที่ไปจับมือคุณยายสินะ
คนไทยเดียวกันคนไทยเดียวกัน
โอ้คนไว้เดียวกัน
เดียวกัน
หมุน
คนไทยเดียวกัน
กลับมาคืนก่อน
คุณยายน่ารักจังใช่ค่ะเซ็กซี่ด้วยนะคะ
ความสามารถพิเศษคุณยายอะไรคะความสามารถพิเศษคุณยาย
พี่ปุ้ยเซ็กซี่ด้วยนะคะนี่
ความสามารถพิเศษคือ
ลอยแล้ว ลอยแล้ว ลอยแล้วกระตาลอยแล้ว
เชือกต่อไป พังทับทิมค่ะ เดี๋ยวรอให้คุณยายออกก่อนก็ได้ใจเย็นนะคะ รอคุณยาย
คุณยายกระตาหมากเก็บไว้หมดเด้อ
ใช่ค่ะ
หมากเจ้าล้น
ไว้นึกว่าแม่กระตาหมาคนใด
เสียงหายมากรีดครับ
พลังกันนะกูไปเติม
แน่ไปเติมพลังแล้วมีน้ำมีหยังแล้วให้กินน้ำแน่น้ำแก้แค้นสิ
ก็หนักก็ตาเถอะ
แม่ทับทิมนะคะเออหมุนตัวสวยๆกินกับนอน
ความสามารถพิเศษค่ะ ความสามารถพิเศษทำอะไรเอ่ย